ครับ เลี้ยงกบ ถ้าใหญ่บ่ทันกัน ตัวใหญ่ก็สิกินตัวน้อยครับ กินตัวน้อยแบบเห็นนี่แหละครับ กินแล้วก็ตายทั้งสองตัวเลยครับ ตัวน้อยนั่นก็เข้าไปบ่ทันเบิด เข้าไปบ่ทันหลิบอยู่ครับ คาอยู่คาโอ่งครับ ตัวใหญ่ก็ตายคือกันครับ ตัวถืกกินก็ตาย ตัวกินก็ตายครับ ตายทั้งสองครับ กบมันใหญ่บ่ทันกันครับ เราต้องแยกออกครับ เป็นคอกหนึ่งต่างหาก เพราะว่ามันตัวใหญ่สิกินตัวน้อย ถ้ามันกัดกันแล้วมันก็กินกันครับ ตัวอื่นเห็นก็มากัดกันคือกันครับ ถ้ามันใหญ่บ่ทันกันก็ให้แยกออกครับ เป็นเฮ็ดคอกอื่น ไปไว้คอกอื่นครับ ว่าซั่นมันก็สิกัดกันแนวนี้แหละครับ นี่แบบเห็นนี่แหละครับ แยกมาไว้คอกนี่ครับ แยกออก นี่ครับ นี่รุ่นหนึ่งครับ อีกรุ่นหนึ่ง แยกออกมาเป็นรุ่นน้อยครับ รุ่นนี้ บ่แยกออกมามันก็สิกัดกันเบิดครับ มันก็สิตายทั้งตัวกินทั้งตัวถืกกินครับ ตายทั้งสองเลยครับ นี่แหละครับ เลี้ยงกบ ยามมันใหญ่บ่ทันกันก็ให้แยกออกมา มาเลี้ยงต่างหากครับ คันว่าซั่นมันก็สิกัดกันคือเห็นนี่แหละครับ กินกันครับ ถ้ากินกันแล้วตัวอื่นมาก็กัดกันอีกคือกันครับ นี่แหละครับ วิธีเลี้ยงกบ แยกออกมาครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ มันจั่งสิบ่กัดกัน จั่งสิอยู่นำกันดีครับ คันมีตัวใหญ่ตัวน้อยมันก็อยากข่มเหงกันครับ กัดกัน บาดเจ็บ คันบาดเจ็บแล้วก็อ่อนแอ ก็ตัวอื่นก็มากัดกันนำครับ เฮ็ดให้กบนี่บาดเจ็บครับ บ่สมบูรณ์ บ่แข็งแรงครับ ครับ อีกรุ่นหนึ่งครับ ม่วนนี้ ตัวนี้ก็อีกรุ่นใหญ่ครับ แยกออกมาครับ ออกมาจากตัวเล็กตัวน้อย แยกออกจากกันครับ อย่าให้มันอยู่นำกัน ถ้าว่าซั่นมันก็สิกัดกันคือเห็นนี่แหละครับ กัดกันแล้วก็กินกัน นอนตายเลยครับ ตายทั้งสองเลย ตัวถืกกินก็อยู่ในปาก ตัวกินก็ตายครับ ตายทั้งสองครับ ครับ คันบ่แยกออก ต้องแยกออกให้มันเบิดครับ จั่งสิบ่กัดกัน ครับ วิธีเลี้ยงกบ แยกออกแล้ว ไปคอกอื่นต่างหาก ตัวนี้ก็เซากัดกันครับ อีกบ่โดนก็พอขาย ต้องแยกออกให้มันเบิดครับ อย่าให้มันเหลือตัวน้อยๆครับ ตัวบ่ทันกัน แยกออกมาเบิดโลด กัดกันมื้อละตัวสองตัวมันก็เสียดายครับ แทนที่เฮาสิได้ขายแล้วมันยังมากัดกันอยู่ ข่มเหงรุ่นน้อยครับ ตัวใหญ่ข่มเหงรุ่นน้อย ถ้ามันบาดเจ็บแล้วมันก็มาหุ้มกัดกันครับ ถ้ามันบาดเจ็บแล้วตัวอ่อนแอก็ถืกหมู่ข่มเหงครับ มากัดกัน คือเห็นนี่แหละครับ แยกคอกออกมาเลยครับบัดนี้ ให้มันอยู่รวมกัน รุ่นนี้ก็รุ่นหนึ่ง อีกคอกอีกรุ่นหนึ่งครับ แยกออกไป นะครับ นะครับ เห็นบ่ครับนั่น คันตัวใดมันอ่อนแอ มันก็สิมากัดกินเลยครับ ตัวดีก็มากัดขา ตัวใดตาย ตัวใดอ่อนแอถืกกัดโลดครับ กบมันมากัดแฮงครับ ตัวนี้กำลังมากัดอีกแล้วนี่ กัดตัวตายครับ สิพยายามกินขาหน้ากบตัวตายครับ จะสั่งแฮงครับ กบก็ได้ มากัดแฮง คันตัวใดอ่อนแอนี่ถืกกัดโลดครับ แค่แน่ตัวมันรุ่นเดียวกันแข็งแรงครับ จั่งบ่ข่มเหงกัน นี่แหละครับ พยายามกินขาหน้าครับ ตัวนั้นกำลังมาอีกครับ นี่แหละ ออกเลยครับ พยายามกินให้ได้เลย นี่ครับ เลี้ยงกบ ต้องแยกออกจากกันครับ ถ้ามันใหญ่บ่ทันกัน ถ้าบ่ซั้นมันก็สิข่มเหงตัวน้อย ตัวน้อยบาดเจ็บแล้วมันก็สิหมู่มาหุ้มกัดครับ ตายครับ คันกินแล้ว คาบกินแล้วก็กินบ่ได้ครับ คาปาก ตายกันทั้งสองตัวเลยครับ มันออกอยู่ครับ พยายามกัด พยายามกินจนได้ ตัวที่อ่อนแอล่ะครับ ถืกกัด กัดตายแล้ว หมู่ก็มาหุ้มกินบาดนี้นะครับ กบต้องแยกออกครับ แยกให้เป็นคนละรุ่น เดี๋ยวจะเอามารวมกัน ผู้เลี้ยงแล้วก็สิฮู้แล้วก็มีครับ ผู้บ่ทันฮู้ก็มีครับ ผู้เลี้ยงใหม่นะครับ ต้องแยกออกครับ จั่งซั้นมันสิกัดกัน ครับ แยกไว้รุ่นใหม่ บ่อใหม่ครับ นี่ครับ บ่อนี่แยกออกมาแล้ว นี่ครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ